อือหือแรงจริงผมบอกแล้วผมไม่ได้โม้เขาแรงจริง ผมไม่ได้โม้เขาแรงจริงโอ้โหแรงมากเลยนะ มาครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE ผมในเกม Samurai Warriors 2 นะครับผมวันนี้จะมาเล่น Hideyoshi Toyotomi ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผมศึกที่แล้วเป็นศึกที่ชิซึกาทาเกะศึกนี้เป็นศึกอะไรไปดูกัน ฮิเดโย ชิแทบจะไม่มีโอกาสได้รับชัยชนะเลยแต่ก็สามารถเอาชนะคัตซุยเอะชิบาตะและ
Hideyoshi barely managed to achieve victory, but defeated Katsuie Shibata and Oichi at Shizugatake.
โออิจิที่ชิสึกาทาเกะ
Next to challenge Hideyoshi for control of the land
ต่อไปคือการท้าทายของฮิ เดโยชิที่จะครอบ ครองดินแดนของสหายเก่าของโอดะอย่างอิเอสึโทกุกาวะแห่งเมืองมิคาวะ
was none other than Nobunaga's old ally, Ieyasu Tokugawa of Mikawa.
ข้าจะสร้างโลกที่มีผู้คน
"I'm going to create a world where people can be happy,
ที่มีความสุขเอง
said Hideyoshi,
ฮิเดโยชิได้กล่าวคำ นี้และเขาก็ได้สู้กับเอยาสึ
and he was off to fight Ieyasu. The two clashed at Komaki Nagakute in an effort to determine who would be the one to rule Japan.
ทั้งสองปะทะกันที่โกมากิ นากา กุเตะเพื่อตัดสินกัน ว่าใครจะ เป็นผู้ครอง ญี่ปุ่น
I won't lose! Of course, the enemy is probably thinking the same thing. Chapter 3, Battle of Komaki Nagakute. Hey, it could happen! So,
ดังนั้น
Lord Ieyasu is our opponent this time.
ท่านอิเอสึจะเป็นคู่ต่อสู้ของเราในครานี้ ดังนั้นเราต้อง
Gonna need to think of something
คิดแผนที่ยอดเยี่ยมออกมา
clever.
Lord Hideyoshi.
ท่านฮิเดโยชิว่าไงมิซึนาริ
What's up, Mitsunari?
ทำไมนายท่านถึงแสวงหาการครองแผ่นดินล่ะ
Why do you seek control of the land, my lord?
I want to create a world where everyone can be happy.
ข้าต้องการสร้างโลกที่ทุก คนนั้นมีความสุข
That is
นั่นคือ
the promise that I have.
ข้าสัญญาว่าจะทำสิ่งนั้นนะ
Hey,
นั่น
that sounds cool, doesn't it?
มันโคตรเจ๋ง เลยว่าไหม มาครับผมที่เลือกอาวุธกันแล้วนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นชิ้นเดิมนะครับผมในเกมเป็นไงไปดูกันเลยมาเราเข้าหน้าเกมกันแล้วนะครับผมศึกนี้ก็คงจะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ของ
We're dealing with Ieyasu here. Just sit tight for now.
ฮิเดโยชิ โทโยทามินะครับผม
Let's see how this plays out.
ศัตรู ของเราในศึกนี้ก็ คือ อิเอสึโทกุกาวะ
Test your skill against my experience.
นั่นเองนี่คือศัตรูตัวฉกาจของเราเลยนะ มาจะปราบให้เละกันวันนี้แหละ อาติดม้าซะด้วยความหมายจบกัน โอ้โหติดม้านี่ก็แย่เลยท่านผู้ชมโอ้แย่ไปหมดม้า มามามา
Skill against my experience.
มา มา มาแทงยับยับแทงให้ยับยับไปเลยนี่จัดการให้เละ โอ้โหป้องกันกันดีจัง ก็ว่าแหละแข็งแกร่งจริงๆแต่กองทัพเอเอเสือนะ
I guess some idiots never listen.
ค่อนข้าง แข็งแกร่งเลยสินะเอาอาฮะ
Hidemasa,
อุ้ยแรงนะ
help them.
พูดเป็นเล่นไปแรงมากนะครับ จะพลาดไม่ได้จะพลาดท่าให้มันไม่ได้ไม่งั้นจะแย่เอาเสียไม่งั้นจะแย่เอาเสียก่อน จะไม่พลาดท่าให้แล้วนะเฟ้ยจำไว้ อย่าให้เข้าจริงละกันเพราะว่าถ้าเข้าจริงนั้น มันจะเก่งกว่าใครๆถ้าเข้าจริงอะนะ เกรงถ้าจะไม่ดีเอาถ้าเข้าจริงขึ้นมาน่ะถ้าข้าเอาจริงขึ้นมาเกรงถ้าจะไม่ดีได้เปิดมูซูไปหนึ่งทีเปิดมูซูโอ้ข้อดีของการเปิดมูซูนี่ก็คงจะไม่มีอะไรมากกว่าการตีแรงนะครับผม บางตัวถ้ากดค้างก็คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะอย่างเช่น Hideyoshi เนี่ยถ้ากดโอค้างก็ไม่เหมาะมากนะ ก็เลยต้อง ใช้แล้วก็ตีปกติจะดีกว่า อุ้ยเกือบตายหูแรงเอาเรื่อง แรงเอาเรื่อง แรงเอาเรื่อง แรงไป
Lord Hideyoshi,
แรงไปป่าท่าน
I am impressed.
แรงไปป่าท่านอูแรงน่าเกลียดอยู่นะจะว่าไปแอบน่าเกลียดนะครับผม ต้องหาเก็บเลือดว่ะโอ้โห มีแต่ของโจมตีทั้งนั้นเลย ส่งเสริมการโจมตีนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย ท่านโอคุโบะ ท่านโอคุโบะงั้นหรือโอ้โห เราบุกแป๊บเดียวบุกไม่รุ่งเลยเนี่ย แผนล่มแผนล่ม เพราะว่าด่านมันค่อนข้างยากนะครับแผนก็เลยล่มง่ายนิดนึงนะครับมาไม่เป็นไร เราต้องจัดการจากทางประตูหน้านะครับผมไหนๆเราทำลายด้านข้างไม่สำเร็จนะ
Words cannot express your
แย่ แบบนี้แย่มากเลยนะครับผม คือมันแย่ไปอ่าฮะ อ่าฮะเกินไปท่าน ท่านทำผมเกินไปว่ะท่าน ทำผมเกินไปแล้วทำผมเกินไปแล้ว
Him.
ไปต้องมีบาดเจ็บล้มตายกันไปข้าง บาดเจ็บล้มตายกันไปข้างสิต้องมีตายกันไปข้างต้องมีตายกันไปข้างต้องมีตายกันไปข้างนี่ ต่อไปแล้วก็จะมีพวกอะไรล่ะเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะเครื่องทำลายประตูนะ ก็จะมาทำลายประตูเพื่อเข้าทางตรงนะครับทางข้างเรามันล้มเหลวอ่ะเอาง่ายๆคือล้มเหลวนะ เดี๋ยวปกป้องก่อนขอปกป้องก่อนปกป้องก่อนนี่อย่าทำลายนะ ฝันไปเถอะน้องอย่าทำลายประตูของข้าฝันไปเถอะน้อง ต้องปกป้องสุดใจเลยว่ะโอ้โหคลิปนี้ก็น่าจะอยู่กันยาวๆหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่านะ ก็คงจะไม่ได้ตัดมากมายหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ข้ามฉากบ่อยนะเพราะว่าเราสู้จุดเดิมย้ำๆก็คงจะต้องได้พูดกันเยอะหน่อย Hideyoshi ก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งเลยนะครับผมก็ชอบตัวนี้นะ โดยเฉพาะในเกมโอโรชิอ่ะผมว่า โดยเฉพาะการ combo หรือว่าการกดตัวอะไรนะอัน อันมันจะทำให้แบบว่าตีเร็วขึ้น ผมก็เลยชอบ Hideyoshi มากนะครับผม มาปกป้องประตูก่อนนะครับผม จะไม่ให้ไออีขึ้นไหนมาเลยไออีตนไหนก็ห้ามทำลายไออีตนไหนก็ห้ามทำลายไออีตนไหนก็ห้ามทำลายแบบนี้ไม่ดีเลยอย่าทำลายกันนะอย่าทำลายกันนะ มาอย่าทำลายกันนะ นี่เราต้องปราบอิเอยาสึโตกุกาวะให้ได้นะครับผม เราต้องปราบอิเอยาสึลง ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทำลายประตูอย่าเพิ่งทำลายประตูข้าขอร้องเปิดมูซูก่อนปกป้องสุดใจปกป้องสุดใจ ปกป้องก่อนปกป้องก่อนจังหวะนี้โอ้โหเผลอแป๊บเดียวปราบไป200ละ เผลอแป๊บเดียว200ตัวละ โอ้จะว่าไปก็ ไม่นานนะแป๊บเดียวเราก็รู้สึกว่าเราปราบได้แล้วนะ ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าเราเจอกับทาดากาสึอันนั้นอาจจะยากเลยนะผมเพราะว่ามันตีแรงเหลือเกินนะแล้วก็แถมน่าเกลียดด้วย ผมก็ไม่ชอบใจเท่าไหร่ ปราบเละปราบเละ ปราบเละไปดิครับท่าน โอ้โห โอ้โหเมื่อไหร่จะปกป้องเสร็จวะนานเหลือเกิน อย่าพึ่งดีโอ้ลูกน้องก็ตายเอาตายเอาแย่เลยแบบเนี้ย ผมต้องทำไงดีเนี่ยประตูก็ต้องปกป้องลูกน้องก็ต้องกังวลนี่คืออะไรกัน นี่คืออะไรกันลูกน้องก็ต้องกังวล ลูกน้องก็ต้องกังวลประตูก็ต้องพังโอ้โหไอ้นี่ก็ต้องปกป้องอีก ผมนี่ตกอยู่ในภวังค์ไปหมดแล้วรีบเสร็จดิวะเสร็จเร็วๆ โอ้โหเสร็จช้านะเนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจเรื่อยๆนะครับผมมาถึงผมจะมาช้าหน่อยแต่ก็ไม่จางหายแน่นอน มาช้าแต่ก็ไม่เคยจางหายนะผมอยู่ด้วยเสมอนั่นแหละ อาจจะมีช้าหรือว่าอะไรนะครับผมก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมก็ยังอยากอยู่กับทุกคนเลย มาจัดการพวกกระจอกกระจ้อยก่อนอย่าเพิ่งมาทำลายประตูเลยสำเร็จแล้วเป้าหมายเราสำเร็จแล้ว หอกของข้ากระหายเลือดของศัตรู มาเราเจอกับทาราคาสึฮอนดะแล้วนะครับผมคนนี้ยากแบบ โอ้ยากน่าเกลียดอะ เขายากน่าเกลียดเลยนะ มาคิดก่อนว่าต้องทำลายเขายังไงดีเนี่ย
Honda. Challenge anyone
แรง
Therefore,
แรงไปเปล่า
and attack
แค่นี้ยังรู้สึกว่าเขาแรงเลย เก็บเลือดไว้นะผมเลือดไอ้เต็มนี่สำคัญมากนะ
Is too difficult to beat.
ต่อให้เราจะอย่าให้เขาทำลายแบบว่าอย่าให้เขาใช้ท่าชาร์จใส่เราได้นะเพราะว่าแบบเราถึงมีถึงขั้นตายเลยแหละ
My bow shall deliver you unto your grave.
ธนูของ ข้าจะส่งเจ้าไปยังหลุมฝังศพเองโอ้โหมาสองคนอย่างนี้จับต้นชนปลายไม่ถูกกันเลยทีเดียวคนเนี่ยเยอะมากเลยนะมาเราต้องปราบลิโป้แห่งเมืองญี่ปุ่นกันนะ เราต้องไล่ปราบให้หมดเลย มาโอ้โห แรงจริงผมบอกแล้วผมไม่ได้โม้เขาแรงจริง ผมไม่ได้โม้เขาแรงจริงโอ้โหแรงมากเลยนะ จะว่าไปโอ้โหอย่าทำเป็นเล่นไปแรงมากนะแถมฮันโซฮาโตริก็บุกฐานเราอีกแย่แย่วันนี้แย่จริง แอบแย่อยู่ผมว่าแอบแย่แอบแย่ แอบแย่อยู่แบบนี้แอบแย่อยู่นะแย่มากด้วยไม่ได้แย่ธรรมดา โอ้โหโอ้โห ยังดีนะที่มีแบบบริการคอยค้ำจุนเรานะ ตายไปสิ โอ้โห ไอ้หนุ่มนี้มันตายยากเหลือเกิน โอ้โหบริการฆ่าด้วย โหเราไม่ได้สร้างผลงานเลยเสียดายเสียดายนะ แย่
You shall not take a single step further.
โอ้ โหแรงทั้งพ่อทั้งลูกนี่มันคืออะไรกัน โอ้โหโอ้โหไม่อยากทำร้ายผู้หญิงเลยแต่เราก็ต้องจำเป็นต้องทำร้ายนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นศัตรูนะเวลาที่เราจะแบ่งแยกชายหญิงไม่ได้เราต้องถือว่าเป็นศัตรู อย่าทำกันดิอุ้ยแรงแรงแรงอู้แรงไป เชี่ยมันแรงไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ก็ดูเอานะเมื่อกี้ ดูก็รู้ว่าแบบแรงแบบท้อปวดใจเลยเก็บเลือดก่อนโอ้โหแอบปวดใจนิดๆเจอศัตรูตัวฉกาจแอบปวดใจหน่อยๆแอบปวดใจหน่อยๆโอ้โหลืมคอมโบ Hideyoshi แล้วสิไม่ได้เล่นนานนะ โอ้โห อันตรายอันตราย อันตรายปราบตัวนี้เสร็จเราจะรีบไปจัดการไอ ฮาโตริเลยนะผม มา มา มามามาสิโอ้โห แป๊บเดียวเข้าฐานแล้วได้เลย เร็วไปบ้างบางที เขาเร็วไปบางทีเขาเร็วไป ต้องรีบกลับไปช่วยฐานของเราแล้วนะครับเกรงท่าจะไม่
Serves you right for getting in my way.
ไหวเอานะ โอ้ต้องรีบไปช่วยด่วนๆเลย
Lord Hideyoshi,
ต้องแบบเร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้นะ
I'm impressed.
Still not enough.
มันยังไม่พอ
Still not enough.
ยังไม่พอ เจ้าจะหายไปท่ามกลางความมืด โอ้แล้วก็มาเจอกับฮันโซฮาโตริแล้วนะครับผมโอ้โหเป็นนินจาที่ว่าเก่งที่สุดในยุคเซนโงคุเลยก็ว่าได้นะ เป็นนินจาอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับผมว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วเหรอมั้งนะ อาจจะเป็นรองคูมานิดหน่อยไม่ก็ผมให้เสมอกันดีกว่าวะเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเอ็นเอียงฝีมือใครได้นะ ผมว่าเท่าๆกันนั่นแหละแต่ไม่สามารถประเมินได้ว่าใครเก่งด้านไหนกว่ากันนะ ฮาโตริตายไปดีฮันโซฮันโซไอฮันโซฮันโซฮัตโตริ นี่สิ้นชื่อ
Serves you right for getting in my way.
ไอ้นินจาสิ้นชื่อก็วันนี้แหละ
Dear,
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
our children are going to be so proud of you.
ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดเลยนี่หว่าก็นึกว่าจะเก่งกว่านี้เสียอีก ล้มเหลว มาตอนนี้เราก็ได้เจอกับตัวการใหญ่อย่างอิเอยาสึโทกุงาวะแล้วนะครับผมเรามาเจอตัวการใหญ่ละ ได้เวลาแล้วข้าจะปราบเจ้าให้ได้ให้เจ้าได้รับรู้ความทะเยอทะยานของข้า อ่าฮะเราเจอแม่ทัพใหญ่แบบนี้เราต้องสู้สุดใจ
This is it, Ieyasu.
เราต้องสู้สุดใจ
The winner of this fight wins Japan.
เราต้องสู้สุดใจมา สู้สุดใจมาเราจะเป็นผู้ครอบครองญี่ปุ่นโดยสมบูรณ์อู้แรงแรงแรงอู้แรงจังอ่ะ แรงๆทั้งนั้นเลยโอ้โหไม่ได้พูดเล่นแรงมากนะ แอบแรงอยู่แบบนี้ก็แรงอยู่แรงใช้ได้ แรงใช้ได้เขาแรงใช้ได้นะก็แอบแรงใช้ได้เลยทีเดียวแอบแรงใช้ได้แอบแรงใช้ได้มา ไหนๆก็จะตายแล้วใกล้จะสิ้นชื่อก็วันนี้แหละ ข้าขอจัดการอย่างสบายๆหน่อยละกัน ขอจัดการอย่างสบายๆหน่อยละกันเนาะ ข้าขอจัดการสักทีนึงอ่ะฮะอ่ะฮะแรงแรงอีกแล้วโอ้โหแรงน่าเกลียดอีกแล้ว มีแต่คนน่าเกลียดทั้งนั้นเลยสังคมเนี่ยโอ้โหบ้าบอจริงๆเลย แรงเกินไปแล้วแรงเกินไปแล้ว ความพ่ายแพ้ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญเหมือนกัน คลิปนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบใจแล้วก็เพลิดเพลินไปกับคลิปของเรานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผมแล้วก็อย่าลืมโดเนทเล็กๆน้อยๆนะครับผมบ๊ายบาย